a-play PJ Competition 2011 สวัสดีครับ ผมกอล์ฟธนภัทร ฉัตรวรภัทรนะครับ ผลงานที่เคยผ่านมานะครับ จะมีในส่วนของโฆษณานะครับ ของธนาคารธนชาต ของธนาคารออมสิน ของธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็มีของประกันสังคมด้วยนะครับ แล้วก็เคยผ่านผลงานทางด้านละคร งานเดินแบบ แล้วก็งานพิธีกรทั้งอีเวนต์แล้วก็พิธีกรรายการด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็กำลังอยากที่จะเป็น PJ เปิดเพลงให้กับทางผู้ชมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะฮะถ้ายังไงนะครับร่วมเข้ามาร่วมโหวตร่วมเป็นกำลังใจให้กอล์ฟนะครับ วันเวลาที่กอล์ฟจะร่วมเปิดเพลงให้กับเพื่อนๆได้ฟังเนี่ยคือวันที่ 16 มกราคม 2554 นะครับผมเวลา 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มตรงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับได้ที่ www.a-play นะครับ .com นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกับก๊อฟนะครับในวันที่ 16 อย่าลืมนะครับ วันที่ 16 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มตรงครับกับวันนี้สวัสดีครับ